ไอ้หนึ่งพัน โอ้กลายเป็นไข่มุนแล้วนี่ ไม่จะดีกูเลย ไข่งามเลย
ค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ ก็มาส่ง เสาปูนแล้วนะคะ เอาไม้รองบ่
ไหม
นี่นะคะเสามาส่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม้อันนะ ไม้อันคอกงัวแล้วฮะ
<laughs> แต่เราไม่ได้อันปิดข้องูเนาะ
ช่วยหลายๆนะมีไม้ฮะ เหรอ
นี่นะคะเสามาแล้ว
เรื่องนี้ บ่มาบ่
โอ้หามเลย
สั่งเลย ไป มาอันนี้กับนี้
โอ้โห
การหนักเฮ้
หนักมาก
เดี๋ยวมาเนาะ จานเนาะ
โอ้เชือกก็มาอยู่นะคะ
เดี๋ยวนะแต่งเชือกก็แต่งเชือกก่อน ว้ามัน
นี่นะคะเสาราคาเท่าไหร่ 5,400 เดี๋ยวให้ดูก่อน
มันแค่แห้งคุณอันนั้นได้ คือจังหวะคุณโยคือจังหวะ
นี่นะคะ 5,484 บาทเสานะคะ
แค่แห้งเลยนะ
คือบทถอยมาอีก
นี่เป็นบินเสา
พอดีล้าทำเนี่ย
บ่น่ากับพอดี
เอาทำนี้จ้ะ
จับโป่งเลยแล้ว
เห็นแต่วัยรุ่นนะคะมาส่งหาม
ถอยไหมเนี่ย
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
คือไม่ค้ำแล้วล่ะครับอีกเช้านี้
ผูกก็20 นาทีแล้วบ่
เอาไว้ เฮ้ ก็หลบตามหาบัวนะจมมนแบบนี้ แบบของมันเข้าตัวแบบนี้
ว้าวจุดเลย
ของมันเข้าตัวนะเนี่ย
โค้งคือยังเข้าตู
แม่ของเข้าตัวหรือเปล่าวันนี้ ว่าซั่น
นี่นะคะวิธีเอาเสาลงนะคะทุกคน
เจ้า
ฟาด
โอ้ยเจ้าก็มาจูบก่อนแม่
บอ
โอ้ย
3 2 เอ้า
อ๋อหามเลย
เล่นอะไรแค่นี้
ไม่นั่นเพราะว่า
เอาทั้งแปะ
โคนเขานะมันหนักนั่นน่ะ
อ๋อโต เล่นมาเอาทั้งพี่แน่ผู้นึงฮะ เอาทั้งไทยก่อนก็ได้ป้อปะก่อนเลยเอาเข้านี้นี่ฮะ เอา
ยกเอาคือเมื่อกี้เลยนะ เออ
โย
ยกเอา
พลาดละนี่ฮะ
เออ รอแล้วบ่คือ
ขา
ออกง่ายกว่าเนาะ
เรียกมาเป็น
ไทยแล้วแบบนี้ ตั้มแล้ว
โอ้ยแอลลันปะแอลลันปะ
<laughs> แอลลั่นปัดแล้วบอก
เอาคือว่าเป็นเตาอันนี้16 17แบกเข้าไป
ว่าคนละตีนนะ
เดี๋ยวให้ สองหนุ่มเลือกนะคะกระเป๋านี่ ลูกชายนี่ใช้กลางดูสิ เอาเปิดดูอ่างเปาหน่อยลูก
เอาเข้าไปเฮ็ดแต่บ้านถูก
มา ไหนหันมาทางนี้เดี๋ยวเปิดดูซิว่า มีใบอะไร
เฮ็ดอะไรแต่ว่า
ชายใหญ่มาเลือกมาลูกแล้วจะเอาไปให้น้องอันอันนึง เอาสีไหนโอ้คนเอาสีดำบ่ อ่างเปาเอายิ้มแท้ไหนดูซิเอาดีๆมันใบอะไรนะ
แกะออกเลย
แกะออกมาดูแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าเป็นขวัญถุงเด้อ นี่ เดี๋ยวเราไปฮ่องกงเดี๋ยวค่อยใช้
เดี๋ยวมันมาเปลี่ยนเรา
ไหน ร้อยอะไรนะ
ปุ๊บขอบคุณนกสวัสดี
ขอบคุณพี่สาวหน่อยลูก
อ๋อครับ
ครับ
นี่
รอยยีนบ่
ร้อยเหรียญบ่
รอยยีน
<laughs> ร้อยเหรียญ
ยีนยีนแม่นยีนอยู่บ่
ร้อยเยนอยู่บ่
จักยีนเลย
ประเทศอันยี่อันนั้นพุลวะยังว่าเยนเหมือนกันบ่
แล้ว
เขาเรียกอะไรเด้เนาะ อันนี้ไปให้น้องอั๋นนะคะมาในบ้านเดี๋ยวน้องอั๋นก็มารับกระเป๋านะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ฉาบเรียบร้อยแล้ว กำลังออกมาน้องอั๋น กำลังออกมาแล้วก็จะให้กินขนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะทุกคน รอบนี้จะเป็นสีม่วงนะคะนี่ไงเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะเนี่ย ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วฉาบเรียบร้อยค่ะ ไม่แน่พรุ่งนี้เพื่อนอาจจะติดไอ อันนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะที่เรามีอยู่แล้วน้องอันมาแม่ลูกมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสิ นี่มาลูกมา ของน้องอันเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อ้าวกระเบื้องวางแล้ว
ค่อยลองทาบดูแต่ว่าลายค่อยปวดหัวมันไม่ถูกยังไงเขาก็ทำไม่ถูกไม่รู้เขาวางยังไงลายมันอะ
ใช่
เอาพี่ลองทำสุดดูซิว่าเราจะใส่แบบไหน ลายกระเบื้องน่ะทำไม่ถูกหมุนไปอย่างนั้นอย่างนี้กับน้องอั๋นก็ยังทำไม่ถูก
ไม่ถูกไปยังไงกระปูไปเลยแล้ว
<laughs> อันนี้กระเบื้องนานแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องให้ลูกชายดูซิว่าใครจะแม่นกว่าใครก็ทำกับน้องอั๋นลองดูเมื่อกี้นี่ อ่ะน้องอั๋นตัวนี้นะ
ขายไปห่าง
อ่ะ ลองดูก่อน ลองดูซิชอบไหม หนูก็เอาบัตรของหนูใส่เลย
แต่ปัดไม่เคยบัตรไม่เคยเป็นเลย
บัตรประชาชนเอาติดไว้เลยเด้อคราวนี้นะเดี๋ยวลุ้นก่อน
เรื่องนี้
ลุ้นอั่งเปาหน่อย โอ้สีแดงแล้วนะนั่นอุ้ยสวยมาก ทำไมของน้องอันสวยกว่าเพื่อนเลย
บัวลอย
ใบลอยนั่นน่ะเก็บไว้เป็นขวัญถุง มาจากฮ่องกงเลยนั่นน่ะ หนูก็พับใส่ซองก็เอาใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ มันก็จะใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยตลอดไปแหละ อ่ะเดี๋ยวเราแกะอันนี้กินเลยลูกนี่อ่ะ ลองชิมดูซิเอามีไหมมีดน่ะ แกะดูซิแกะได้ไหม
แกะมีได้
แกะออกมาแล้วก็เอามีด มาผ่ากิน เขาเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์ น้องอันก็เอาใส่เลยเดี๋ยวไปดูพ่อนิ่ม เราทำไปแล้วหรือว่าเราหยิบไอ้แผ่นมันมาผิดหรือเปล่า นี่ตอนนี้พ่อนิ่มก็กำลัง ศึกษานะคะน้องอันมาช่วยพ่อทำดูสิ ลายนี้บอก เออถูกมานะพ่อถูก อยู่
ก็น่าจะประมาณนี้นะ2 สลับ
แบบ
1 2 สลับ 1
เดี๋ยวต้องให้ช่างดูก่อน มันมีทั้งหมด6แผ่นบ่ตารางเมตรหนึ่งน่ะ
เอามาหมดแล้วว่าจะนะ
ไปดูตรงนู้นไปมันครบแผ่นน่ะมันเป็นกล่องอันนี้เราแยกแล้วมันกล่องมันฉีกน่ะ นี่นะคะทุกคน หมุนแล้วหมุนเล่านะคะเรายัง จับนะคะต้นชนปลายไม่ถูกเลย นี่นะคะอันนี้เป็นลายกระเบื้องนะคะทุกคน สีมันอาจจะจืดนะคะแต่ว่าดูไม่เบื่อ นี่เป็นดอกไม้สีน้ำตาลนะคะ
ใส่กล่องตัวนั้น กล่องตัวนั้นมันต้องมี
ไหนแมวเหมียวตัวนี้อันนี้ตัวเมียบ่ลูกบ่ไหน
อืม
โอ้ตัวเมียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ กินข้าวอิ่มแล้วอ่ะจับหน่อยจับหน่อย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกตัวเราไปไหน
ไหน
ไหนอ่ะจับดีๆ สวัสดีค่ะ
ก็ได้
นี่นะคะนี่ FC โอ้ยอันนี้ลายเหมือนอะไรนั่นนี่จุดๆนะคะนี่เหมือนเสือเลย อันนี้ตัวหนึ่ง แมวแอว น่ารักจัง อ้าว เนียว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 ไปกินกับพ่อไหมอ่ะเนียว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  ชงให้พ่อนั่นแหละ เออปะ นี่เตรียมเห่าเขาแล้วนี่เห็นไหม ก็นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ